โต๊ะเด็กนะคะก็จะมีเป็นตัว partition แล้วก็ ตัวนี้ก็จะสามารถแปะ Post-it หรือว่าโน้ตอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีที่วางของที่ห้อยของแล้วก็ที่วางปากกา ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นการปรับความสูงของโต๊ะส่วนหน้าค่ะ ก็บีบแล้วก็ยกขึ้นได้เลย หรือว่าถ้าจะให้เตี้ยลงกว่านี้ก็บีบแล้วก็กดลงได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นการปรับความชันของหน้าโต๊ะนะคะ ให้มี องศาขึ้นค่ะ ก็กดแล้วก็ยกได้เลยค่ะ แล้วก็ปล่อยมือก็จะล็อก บีบแล้วก็ปล่อยมือเขาก็จะล็อกของเขาเองค่ะ เราก็สามารถปรับได้ตามความต้องการของเราเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักก็ใส่ของเข้าไปได้เลยค่ะ